คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้มายิงปลาบ่อนะฮะ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศ นี่ครับ คนเยอะนะฮะตอนนี้ นี่เวลาประมาณ 6:30 น.สำหรับท่านไหนที่กดติดตามมาแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนสองเลด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมานั่งเฝ้ามุมนี้นะและ สายๆเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบนอก เขาบอกว่าตัวใหญ่ยังไม่ค่อยลอยนะ ตัวใหญ่ยังไม่ค่อยลอยนะ อ๋อ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ยังไม่ค่อยลอย ลืมแว่น ว่าไม่มองไม่เห็น ลืมแว่น ลืมแว่น อ๋อ เมื่อกี้ลืมแว่นนะ ว่าทำไมมองไม่เห็นปลา มีตัวนะ มีตัว พอมีตัวอยู่ ทีมงานเพียบนาตั้มแล้วก็สายคลองปลาเพลินนี่เสียโจนี่ครับนาตั้มสวัสดีครับผม นี่ทีมงานเยอะเลย เดี๋ยวรอตัวใหญ่กันตอนนี้ยังไม่มีใครเตรียมพร้อม
เนี่ยตัวเนี้ยใหญ่ๆ
พุ่งน้ำวูบๆเลยนะ
ต้องยกรอ
ปลาเยอะนะเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยอยากจะยิงสักเท่าไหร่นะ ผมจะคัดหาตัวดีๆหน่อยเพราะว่า เมื่อวานเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะ ไม่อยากขึ้นยางบ่อยปวดแขนแต่ที่จริงไซส์พวกนี้ก็เป็นไซส์ที่ยิงได้หมดครับ4 นิ้ว 5 นิ้วแต่ผม คัดหน่อยไม่ไหวปวดแขนนะ นี่ครับ ไปข้างบนอันหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ ฮะ เรามันสายซุ่ม ทิ้งปืนไว้ข้างบนอันหนึ่งนู่นเอาปืนในรถมายิงเห็นตัวมัน เฮ้ยหลุด โอ้โห
ตัวใหญ่นะ เป็นไงนะจ๊ะ
ไม่โดนว่ะนะตั้มอุ้ยโดน
ใต้ต้นเนี่ยปลาอะไรหญ้ายวบยวบยวบผมไม่กล้ายิงเนี่ยตัว
ปลาจระเม็ดหรือเปล่าครับ
เนี่ยยวบยวบยวบผมไม่กล้ายิง
ตะข่ายติดตะข่าย นี่ครับตัวดีนะเนี่ย
ใจไหมนะ
พอได้อยู่ครับ จะหลุดซะอีกหรือเปล่าไม่รู้ เบ่งหัวเบ่งหัวไม่หลุด นี่ครับ
ผมยิงไปตั้งหลายทีผมไม่โดน
<laughs>
ดีไม่ติดกิ่งไม้
มันมีกิ่งไม้อยู่ กิ่งไม้แอบขึ้นแอบขึ้น แอบขึ้นแอบขึ้น ชอบมาแอบขึ้นนะ จ้องตรงนี้ นั่นจ้องตรงนี้ไปขึ้นตรงนู้น จดยิงไม่ต้องเอากันแล้วนะวันนี้เพราะว่ายิงกันเหมือนเดิมดูปลากันอย่างเดียว นี่ครับ ใส่ดี6-7 ขีดครับ
สวยนะสวย ไปสวย ร้องให้แถวนะโอ้โห
เร็วมากขึ้นแบบโอ้ไม่ทันเลย เดี๋ยวมันต้องเผลอให้เรา
กว่า
รอตั้งนาน นี่ครับตัวดีฮะ นี่ครับ มาครับ ตัวดีครับ โอ้ ตัวเป็นโลฮะนี่ครับ นี่ครับตัวเป็นโลนะฮะ แดงแป๊ด อ้าว ขาดหลุดเลยยังไงวะเนี่ยอ๋ออยู่
หยอดเม็ดอาหารใช่ไหมครับ
ครับผม นี่ครับ
ไหนสวย
พอได้พอได้
ไปดีๆเลยนะ
<laughs> กำลังสวยกำลังสวยลามไว้ตัวนึงนะมันติดพอดีเนี่ยได้กลับมานะ หลุดนะครับหลุด ดึงได้ไม่อยากลง <laughs> ขาดดึงให้ขาดไปเลยตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย นี่ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะพอดีมันจะปวดแขนหน่อยเพราะว่าผม <laughs> ไป ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะครับ วันนี้อาจจะได้ช็อตยิงไม่ครบนะฮะแต่ว่าได้หยิบปลามาให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> ไปดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูปลากันที่บ้านนะครับผม ไปดูปลากันเลยดีกว่า พอเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยว ผม ลืมอีกนี่ฮะ นี่ครับผมปลาที่ได้วันนี้นะ นี่ครับ ไซโตนะไซโลก็มีนะ8 ขีดครึ่งโล6 ขีดนะมี นี่ครับผม ปลาวันนี้นะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมคนสองเลสวัสดีครับ